เคยรู้สึกกันไหมฮะว่าไอ้ดราม่าความขัดแย้งบนโลกออนไลน์ที่เราไถฟีดเจอกันทุกวี่ทุกวันเนี่ย ทั้งการถล่มแบรนด์ทั้งการสาดโคลนใส่กัน มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญจริง ๆ หรือว่าเบื้องหลังมันคือเกมการตลาดที่มีคนวางแผนเอาไว้อย่างเลือดเย็น วันนี้เราจะมาล้วงลึกถึงความจริงที่น่าขนลุกของกลยุทธ์ที่เรียกว่า Attack Marketing กันครับ คำถามมันก็คือ ดราม่าที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย ตกลงมันคืออุบัติเหตุทางอารมณ์ของผู้คนจริง ๆ หรือมันเป็นแค่ละครฉากใหญ่ที่มีคนกำกับอยู่เบื้องหลังเพื่อเป้าหมายบางอย่างกันแน่ เพราะจะบอกว่าเบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยมันคือสงครามดีๆ นี่เองฮะ เป็นสงครามที่ใช้อาวุธ แล้วก็กลยุทธ์ทางการตลาดที่มันน่ากลัวเกินกว่าที่เราจะจินตนาการไปถึงได้เลย เอาล่ะ เรามาแง้มดูกันดีกว่าครับว่าในคลังแสงของการโจมตีเนี่ย พวกเขามีอาวุธอะไรซ่อนไว้ในสนามรบดิจิตัลแห่งนี้บ้าง อาวุธชิ้นแรกเลยนะฮะเขาเรียกว่า smear campaigns หรือถ้าจะแปลตรงๆก็คือปฏิบัติการทำลายชื่อเสียง คือมันไม่ใช่การวิจารณ์กันแบบธรรมดานะครับ แต่มันคือการวางแผนมาเป็นระบบอย่างดีเลย โดยมีเป้าหมายเดียวเท่านั้น คือทำลายชื่อเสียงของเป้าหมายให้พังพินาศ ด้วยการปล่อยข่าวลวงข่าวลบต่างๆ นานา แล้ววิธีที่เขาใช้เนี่ยนะฮะโห มันน่ากลัวมาก เริ่มตั้งแต่การตั้งคำถามลอยๆ ให้คนสงสัยในความน่าเชื่อถือ การปล่อยข่าวลือแบบไม่มีมูล หรือที่ร้ายกว่านั้นอีก คือการตัดต่อคลิปวิดีโอมาแค่บางส่วน เพื่อสร้างเรื่องราวใหม่ที่ทำลายคู่แข่ง และที่ขาดไม่ได้เลย คือการสร้างกองทัพอวตารหรือบัญชีปลอมๆเนี่ยแหละฮะ มาเพื่อปั่นกระแส ขยายผลการโจมตีให้มันรุนแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาวุธชิ้นต่อมาเรียกว่า FUD มันย่อมาจาก Fear Uncertainty and Doubt แปลตรงๆเลยก็คือ สร้างความกลัว ความไม่แน่นอน แล้วก็ความสงสัย หลักการของมันก็คือ การปล่อยข้อมูลแง่ลบเกี่ยวกับคู่แข่ง เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย การจะไปซื้อของของอีกฝั่งเนี่ย มันเสี่ยงนะ มันไม่ปลอดภัยหรือเปล่าทำให้คนไม่กล้าตัดสินใจนั่นเอง และนี่คืออาวุธที่ผมว่ามันแยบยลที่สุดแล้วครับ Astroturfing หรือการสร้างขบวนการปลอม ชื่อของมันมาจากการเปรียบเทียบคำว่า grassroots ที่แปลว่าพลังมวลชนจริง ๆ เหมือนหญ้าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ กับคำว่า AstroTurf ที่เป็นชื่อแบรนด์หญ้าเทียม เก็ตไหมฮะ มันคือการจัดฉาก สร้างหลักฐานปลอมๆขึ้นมาว่ามีคนสนับสนุนเยอะ ทั้งที่จริงไม่มีเลย แล้วลองดูวิธีการของมันสิครับ มันน่าตกใจมากนะ ตั้งแต่การปั้นรีวิวปลอมๆ อวยฝั่งตัวเอง แล้วก็ไปถล่มคู่แข่ง ใช้กองทัพอวตารเข้าไปป่วน ไปปั่นกระแสในโซเชียลมีเดีย แต่ที่พีคที่สุดเลยนะฮะ คือการแอบเข้าไปในหน้าจ่ายเงินของเว็บคู่แข่ง แล้วใส่คำเตือนปลอมๆ ว่าเว็บไม่ปลอดภัย เพื่อให้ลูกค้าเปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้าย คิดดูสิครับ โหดขนาดไหน ดังนั้น หัวใจของมันเลยก็คือการจงใจสร้างภาพลวงตาขึ้นมาทำให้คนทั่วไปเชื่อว่าเสียงเชียร์หรือเสียงด่าพวกนั้น มาจากผู้บริโภคจริง ๆ ทั้งที่ความจริงแล้ว ทั้งหมดมันคือละคร คือการจัดฉากล้วนๆ คำถามก็คือทำไมไอ้วิธีการพวกนี้มันถึงได้ผลดีขนาดนี้ คำตอบมันน่ากลัวมากครับเพราะว่ามันกำลังแฮ็กเข้าไปที่กลไกการทำงานของสมองเราโดยตรงเลย คือในสมองของคนเราเนี่ยนะฮะ มันมีสิ่งที่เรียกว่า negativity bias หรืออคติเชิงลบ มันเป็นกลไกเอาตัวรอดของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณเลย ที่ทำให้สมองของเราเนี่ยจดจำแล้วก็ให้น้ำหนักกับเรื่องแย่ๆ หรือเรื่องอันตราย ได้ดีกว่าเรื่องดีๆ แบบเทียบกันไม่ติดเลย ลองนึกภาพตามนะฮะ ประสบการณ์แย่ๆ แค่ครั้งเดียว อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ดีๆ มากถึง 12 ครั้ง เพื่อที่จะลบล้างมันออกไป เห็นความไม่สมดุลที่น่ากลัวนี่ไหมฮะ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมรีวิวด่าแย่ๆ แค่รีวิวเดียว มันถึงสามารถทำลายชื่อเสียงที่แบรนด์อุตสาห์สร้างมาเป็นปีๆ ได้ในพริบตา แล้วที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นอีกก็คืออัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ดันกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดซะอย่างนั้น ผ่านวงจรที่เรียกว่า rage baiting คือคนโจมตีจะเริ่มจากจุดไฟ โพสต์เรื่องดราม่าล่อเป้า คนก็จะแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความโกรธ พออัลกอริทึมเห็นว่าโพสต์นี้ engagement สูง มันก็จะยิ่งกระจายโพสต์ออกไปให้คนเห็นมากขึ้นไปอีก สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์ไปเต็มๆ ก็คือคนจุดไฟนั่นแหละครับ แต่การเล่นกับไฟแบบนี้มันก็ต้องมีวันที่ไฟไหม้มือใช่ไหมครับ แล้วจุดนั้นเนี่ยเขาเรียกกันว่าจุดที่กลับตัวไม่ได้อีกต่อไป เพราะมันคือหายนะทางกฎหมายที่มาแบบแพ็ก3เลยทีเดียว การโจมตีแค่ครั้งเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการจ้างคนไปรีวิวถล่มคู่แข่ง หรือการปล่อยข่าวปลอม มันอาจจะกำลังทำให้เราทำผิดกฎหมายร้ายแรง พร้อมกัน 3 ฉบับในเวลาเดียวกันเลย
และนี่คือหายนะ 3 ชั้นที่ว่าครับ 1. พรบการแข่งขันทางการค้า ในข้อหาทำการค้าอย่างไม่เป็นธรรม 2. พรบคอมพิวเตอร์ ฐานนำเข้าข้อมูลเท็จ และ 3. ประมวลกฎหมายอาญา ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
เรามาดูผลลัพธ์ของมันกันนะฮะ เอาแค่กฎหมายตัวแรกตัวเดียวก่อน โทษปรับทางปกครองเนี่ยอาจสูงถึง 10%ของรายได้ทั้งปีของบริษัทนะครับ ย้ำว่ารายได้ไม่ใช่กำไร ลองคิดดูสิครับว่ามันมหาศาลขนาดไหน แล้วนั่นมันแค่ค่าปรับนะฮะ ยังไม่จบ เพราะกฎหมายอีก2ฉบับที่เหลือเนี่ย บทลงโทษของมันนำไปสู่การติดคุกได้โดยตรงเลย มันคือความเสี่ยงที่สามารถทำลายได้ทั้งธุรกิจ และอนาคตของตัวเองในพริบตาเดียว แล้วพอมาถึงจุดนี้ ทางรอดที่แท้จริงมันคืออะไรล่ะ ในเมื่อเกมนี้มันอันตรายถึงชีวิตขนาดนี้ อะไรคือทางเลือกเดียวที่จะทำให้เราชนะได้ จริง ๆ มันมีทางแยกอยู่ 2 ทางชัด ๆ เลยครับ ทางสายดำหรือ Black Hat ที่เหมือนจะให้ผลลัพธ์เร็ว แต่สุดท้ายมันดึงดูดแต่ปัญหา จบลงด้วยการถูกแบนและก็หายนะถาวร กับอีกทางคือสายขาวหรือ White Hat ที่อาจจะไปได้ช้ากว่า แต่ว่ามันสร้างการเติบโตที่ยั่งยืน สร้างลูกค้าที่รักเราจริง ๆ แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จที่ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะฉะนั้นต้องจำไว้เลยครับว่า การตลาดสายดำมันไม่ใช่ทางลัดนะครับ แต่มันคือทางตันที่ปลายทางมีแต่ความพินาศรออยู่ ดังนั้นทางเดียวจริง ๆ ที่จะชนะในเกมที่สกปรกแบบนี้ได้ ก็คือการไม่ลงไปเล่นเกมของพวกเขาตั้งแต่แรก
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในสงครามที่ทุกคนต่างก็แย่งชิงความสนใจกันแบบนี้ ชัยชนะที่ได้มาด้วยการหลอกลวง มันคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายจริงๆหรอครับ